าทิศนี้เจ็เป็นยังไงเมื่อเหล่านักร้องสายฮามาโปรโมทเพลงแต่ดันโดนกันตีนแบบนี้ได้ยินข่าวมาว่าแททูค o c เลอร์กำลังจะมีคอนเสิร์ตขายบัตรไปเรียบร้อยแล้วบัตหมดแล้วครับฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้ยถ้ามีใจส่งมาทำอะไรส่งมาทำอะไรเพลง้าผมแล้วเพลงนี้จะกกล้องทั่วหอเลยนะครับอะไรล่ะแต่พี่เอ๊ะ พี่เอ๊ะยังไงต้องอัปเดตหน่อยอัปเดตแล้วอัปเดตไปพี่เอ๊ะซึ่งใหม่ล่าสุดนะครับชื่อเพลงว่าไม่เอาเพลงเนี่ยเอาอะไรมาขนมมาขนมขนมขนมนีมีป๊อปคอร์นมีอปคอร์นอะไรครับเนี่ยโอเคโอเชิญชื่อเพลงว่าที่นั่นนันยาชิดคอไปโปรโมทเอาไปโปรโมทเอาเอาเพลงเล็กและร่วมส่งกำลังใจไปให้ดิมที่โดนกระทำถึงขนาดนี้คุณสามารถไล่หนึ่งคนออกจากทีมฝั่งตรงข้ามได้เฮ้ยจะเอาใครไปพี่ตูมี่ตูมี่ตูมมือยิ โอ้ยพี่โอ้ยพี่ดียวที่ยายาหยุดนี่ย่าหยุดพี่ดิมขอบคุณฮาเสร็จแล้วฮะดีจ้อาทิตย์ที่9ตุลาคมนี้2ทุ่ครึ่งทางช่องโมโน29